Everything changes.
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว mod ปืนนะครับผม รีวิว mod ปืนนะครับ นี่ครับกล่องที่ตรงหน้าครับ กล่องของนี้นะครับเป็น mod ปืน เป็นปืนนะครับผม แล้วเรามาดูปืนกันเลยดีกว่าว่ามีปืนอะไรมั่ง นี่ครับบานเลย สามารถกระโดดร่มชูชีพได้ด้วยนะครับ แล้วผมทำให้ดูฮะ ขออนุญาตเปลี่ยนงั้นดูปืนกันเลยดีกว่า นี่มีปืนอะไรมั่งงั้นผมเอา มาหมดเอามาก่อนนะครับ8ปืน มีปืนอะไรมั่ง อ่านไม่ออกเลยฮะ อ่านไม่ออกเลยฮะ อะไรวะครับนะครับ เอาออกกัน แค่3ปืนก่อนฮะ AK47 นะครับอันนี้ มันไปตรงนู้นก่อนนะ เฮ้ยAK47 เรามาดูกันว่าแรงเท่าไหร่นะครับสปา
น้ำต้มกระดูกหมูแท้ๆที่ผ่านการเคี่ยวยาวนานถึง 8 ชั่วโมง
สปา NPC มาดูกันว่า AK47 จะแรงเท่าไหร่นะครับ โอ้โหตายฮะ เรียบร้อยฮะตายอีกรอบหนึ่งนะครับ AK47 อันนี้ AK47 เหมือนกันนะครับ นี่ก็ AK เอ้ยอันนี้ AK74 ครับ AK74 ตายนะฮะรอบหนึ่ง ตายมันจะมีแม็กบอกนะครับ ตรงนี้คือยิบ AUG นะผมอันนี้ AUG ปืนอะไรผมก็ไม่รู้ไงฮะ นี่ฮะมันตายเหมือนกันนะ ใครอยู่ซ่อน คิดว่าซ่อนพ้นเหรอ ตายฮะ ไปดูปืน ไม่ถึงตกตายฮะ เจ้า ไปดูปืนต่อไปกันเลยดีกว่า
เสียกลับนุ่มลื่น
ดูปืนต่อไปกันเลยเก็บปืนกันนะครับ โอ้โหปืนบอมแรงไหมวะเนี่ย เอ้ยตกไม่ถึง
ครั้งแรกที่ซิตรา109ของสาหร่ายและกลุ่มวากาเมะพร้อมวิตามินต่างๆ
ครับ นี้อะไรเอ่ยอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเอาเท่าไหร่
ผิวดูกระจ่างใสกว่าที่เคยไม่มี
News Day ไม่อ่านแม่งละ ของเขาไม่อ่านกันนะ อ่านแค่ง่ายๆขอเป็นพกนะผม โอ้ ยิงไม่น่ายิงเล่นเลย ต่อไปอะไรเนี่ย sniper ครับ สามารถส่องได้ฮะ sniper ยิงหัวแตก
ว่าฉันจะหายจากการเป็นกระสือด้วย วิธีแบบนี้
ดีครับ หัวแตกตายหานะครับ <laughs> แตก เนื้อซอง ตายเรียบร้อยเอื้อตกนี่ไงตายไหม ต่อไป เฮ้ย
ยกโทษให้ฉันด้วยนะคะ ที่ฉันพูดความจริงออกไปแบบนั้น
TG4 ฮะเอ้ย AT4 ยังไม่ได้รีวิวเลยนะ ดูนะครับอันนี้คือปืนมันคือปืนอะไรเรามาดูกันนะ
แต่คงมีวันหนึ่ง
<laughs> RPG ป่ะ
ที่เขาคงไม่เห็นด้วยกับคุณชายนะคะ
ดูครับผมวางไว้ฮะ มาดูกันนะครับปืนที่อะไร ตาย หายไปไหนหมดวะเนี่ย ไอ้เหี้ย
ขอโทษก่อนนะคะ
เจ้าจ้า
คุณชาย
อุ้ย
ไม่อยากหลงว่าคุณชายอยู่ด้วย
ต่อไปปืนอันนี้ปืนลูกโม่นะฮะ ลูกโม่ฮะง่ายๆเลยฮะ ยิงกันอย่างเงี้ยอ้าวไอ้เหี้ยไม่ได้วางมาเด้ สองได้นิดเดียว ยิงกระบาลแตก ดูนะฮะ เสียงมันกวนตีนเสียงมันแปลกๆเฮ้ย ต่อไป ปืน อะไรเนี่ย
ในเมื่อฉันตายไปจากชีวิตคุณแล้ว
พิส ดูต่อครับ ตกได้ไง นี่น่าเป็นคล้ายๆกับลูกซองรัวนะฮะอันนี้ <laughs>
คนที่ตายไปกับชีวิตของกระหม่อม
ไม่ใช่ลูกซองดีกว่า ตกอีกก็โถเอ้ยเหลือตก
รักษาต่างหาก
อันนี้ปืนอะไรไม่รู้ช่างแม่ง ส่องได้ไหมส่องได้นะครับผม ยิงกับบาแตกปืนสไนนะปืนสไน หัวแตก เฮดช็อต นี่อะไรเอ่ย G3 จำว่าตั้ง แม็กหมด ต่อไปปืน อะไรโอ้โหอะไรวะเนี่ย เรื่อยๆอ่านขี้เกียจอ่านละ ผมไม่อ่านแล้วนะครับทุกคน ยิงแม่งเดียวเลย ต่อไป ปืนอะไรเนี่ยสไน อีกแล้วนะสไนนี่ดีด้วยนะ สวัสดี โอ้ยคันโอ้ย <coughs>
ท่านหญิงไม่ยอมเด็ดขาด ใช่ ท่านยืนยัน ว่าจะมาคอยเฝ้าถึงยากถึงคืน
อ้าวไอ้ปืนมันมาจากไหนวะ ปืนมันมาจังใส
ท่านนาย
ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
พรุ่งนี้อาจจะเป็นวันที่หนักหนาสำหรับนายอีกนานนะ ทำไม
เพราะว่า part นี้คงไม่จบแน่ผมจะคง part ต่อไปนะฮะงั้นเรามา ลุยกระโดดร่มกันเลยดีกว่านะครับผม ลุยกระโดดร่ม ขอเอาอันนี้เก็บกันนะปืนเก็บปืนแม่งมาจากไหนไม่รู้บานเลยเฮ้ย
เดี๋ยวฉันเฝ้าอยู่หน้าห้องตลอด นายไม่ต้องเป็นห่วง
แล้วมากระโดดร่มมาฮะผมจะมี part 2นะครับผม อันนี้ part แรก part นี้คงอันนี้รีวิวไม่จบแน่ครับ แล้วค่อย part ต่อไปนะครับผม แล้วขอเสกที่กระโดดร่มหน่อยนะครับ เสกที่กระโดดร่มมีกล่องพยาบาล แล้วมาเสกบล็อกสักหน่อยฮะเพราะทางขึ้นมันเหี้ยมาก ทางขึ้นไม่เท่ากันฮะ S นี่ครับอย่างเงี้ยบอกแล้วทางขึ้นไม่เท่ากันครับ S
ท่านหญิงเป็นอย่างไรบ้าง
ท่านหญิงบรรทมไปแล้วค่ะคุณชาย คุณชายไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พระองค์ชาดโปรดให้บัวมาดูแลท่านหญิงแล้ว คุณชายกลับไปพักผ่อนเถอะค่ะ
แค่นี้ก็รู้สึกว่าสมควรละแล้วผมจะกระโดดลงมาเอ้ยเจอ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 น้ำแข็งแม่งไหล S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  พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วหรือยัง
เกียรติที่ห้องพัก
งั้นก็ไปเลย ว้าเป็นไงครับอัดจี้
ไม่ยอม
เดินได้ด้วยนะครับผม
ทูลขอเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง
เดินไปข้างหน้าทางไหนก็ได้นะครับ เดิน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 เอ้ยชนชนชน ลงอย่างปลอดภัยฮิวฮิว เอาไปอีกรอบหนึ่งนะครับผม <laughs> กำลังมันฮะ อีกรอบหนึ่งนะครับผม
ท่านหญิง
อันนี้ลองเอาให้เลือดลดเฉยๆนะ แล้วผมจะลองฮิว เลือดตัวเองนะครับผม นี่S S โจโจ โจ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  โจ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 
ทูลเชิญท่านหญิง เสด็จประทับที่ห้องพักแขกเถิด
โจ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 
บรรทมนั่งแบบนี้
โจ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 
ลำบากพระวรกาย ตื่นบรรทมขึ้นมา ท่านหญิงต้องประชวรแน่ๆกระหม่อม
โจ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 เอ้ยเอ้ยอุ้ย แทบตกได้ไงฮะ เฮ้ยเจ้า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 
ฉันจะอยู่ที่นี่
3 2
แล้วคุณชายก็หยุดยุ่งกับฉันสัก
1 ไปเลย
ถ้าอย่างนั้น กระหม่อมก็ไม่มีทางเลือก
เดินไปบล็อกนั้น
โปรดอภัยให้กระหม่อม
ใกล้ถึงพอสมควร ทิ้งดิ่ง อ้าวไอ้เฮียไม่ทันนะ ไม่พลาดหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วผมจะลงเว็บไว้ใต้คลิปนะครับฝากกด Subscribe ถูกใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ